ทุกบ่มีเสื้อผ้าฝาเฮือนเพกับพ่ออยู่ ทุกบ่มีเขาสิอยู่ท้องสินอนหลีอยู่จังใดสวัสดีค่ะพ้อกันมื้อนี้กับช่องครูจิราคือเก่าพ้อกับข้าพเจ้าน้องสาวหลาครูจิราจ้า พี่มามื้อนี้มาในเมนูบักม่วงน้อย บายโบกมาจ้ะ มื้อคืนฝนตกตื่นเช้าขึ้นมาบักม่วงโลนเต็มเดินหนึ่ง เทวดาเพิ่น เมตตา เฮียลงมา ให้ได้กินเช้านี้ บ่ต้อง กินหยังมื้อนี้ บายโบกมา นี่ ได้หู้แล้วก็ยัดเขาลงไป นี่ บายไว้หลายๆโบก ผู้ใดเนาะคิดเนาะ คิดเมนูนี่ผู้ใดคิดสร้างคิดแหม มันก็แซ่บกะหยังคิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยแหมจ้ะ มา หากินยากอีหยังก็ได้กินข้าวก็บายบักม่วงก็แล้วดอก น้ำจาก ความพิเศษของบักม่วงน้อย คือมันสิมีน้ำจากเปลือก น้ำจากเปลือกมันสิแช่อยู่น้ำริมเปลือกนี่ไหมจ้ะ มันสิแช่อยู่น้ำริมเปลือก นี่ โอ้ยขึ้นฮอด กินบักม่วง กินบักม่วงคือคิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยแม่จ้ะ <laughs> ไปเก็บบักม่วง ต้องร้องเพลงอภพรไปเด้เพราะว่าย่านไปผู้เดียวร้องเพลงดังๆไป FC อาภพรเนี่ยนี่เห็นหน้าตาจังซี่ หูฮอดว่าอาภพร เพิ่นชอบสัตว์ชนิดใดพุ่นเด้อ ไผเป็น FC อาภพรแน่อยู่นี่ อาภพร ชอบสัตว์ชนิดใด นี่ คันแฟนพันธุ์แท้นี่ต้องตอบได้ถูกอาภพรนครสวรรค์ ไผตอบได้เนี่ย อาภาพรนครสวรรค์เล่า ชอบสัตว์ชนิดใด ตอบให้ก็ได้ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบม้าชอบม้า เล่ามากมา <laughs> อาภาพรเราสอบมา ไผเป็นเด็กน้อย FC อาภาพรนครสวรรค์ต้องตอบได้เด้อข้อนี้ <laughs> คิดพ้อเจ้าของตอนเป็นเด็กน้อยสนองวะ ฝนตกเต็มเดิน ว่าสิเอามาเฮ็ดบักม่วงแผ่นนำจ้ามื้อนี้ คันแดดแดด มีแดดตากบักม่วงแผ่น ข้าวเหนียวกับบักม่วงได้จังแล้วไปมื้อหนึ่งอยู่จ้า นี่เนาะ พญาเว้าไปแต่ที่แรก ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ฝาเฮือนเพกับพ่ออยู่ หมายความว่าหยังติพี่น้อง คันว่าความทุกข์นี่เสื้อผ้าบ่มีใส่ มันก็อยู่ได้อยู่เด้เนาะ เห็นบ่ตะกี้เพิ่นใส่ใบตองเพิ่นก็อยู่ได้ คันว่าฝาเฮือนเพ กับพ่ออยู่ได้ ถึงแม้ว่ามีแต่สังกะสีบ่มีแนวแอมก็พอได้หลบได้ซ่อน พอได้ส้นได้นอน เพิ่นว่าทุกข์บ่มีข้าวสิอยู่ท้อง สินอนหลีอยู่แนวใด มันอยู่บ่เป็น ท้องมันหิวมันฮ้องพี่น้องเอ้ย หากินหยังบ่ได้กลับไปวิธีตอนเป็นเด็กน้อย ข้าวกับบักม่วงบายโบก บ่ต้องลงทุนหยังหลาย ลงทุนแค่ไปเก็บ ก็ได้กิน นี่ มาถึงยุคนี้แล้วเราสิได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะคะ กินข้าวกับบักม่วงบายโบกก็แล้วไปมื้อนึงอยู่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดยุคมันสมัยมัน เฮ็ดให้ความ ลำบากทุกข์ยากกำกายเข้ามามื้อใดก็บ่ฮู้ เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งไหม เขาบอกว่า ผู้ที่รอดอ่ะ บ่แม่นคนเก่งเด้บ่แม่นผู้ที่เก่ง แต่ผู้ที่รอดคือคนปรับตัวเป็น กินข้าวบ่ายโบกก็แล้วไปมื้อนึง อิ่มส่ำกับกินก๋วยเตี๋ยวละจ้ะ แซ่บ อันคันว่ากินนี่เด้อ บักม่วงหน่อยเบิดเทื่อละคุ หวานจ่วยๆ คักมัน บักม่วงหน่อยบายโบก แต่ว่า ซุมื้อนี้อาจสิหาพันธุ์นี้ยากแหม บักม่วงพันธุ์นี้มัน จะเป็นหยังดอกหน้าจอก็ได้ อ่ะบักม่วงพันธุ์นี่แม่จ้ะ สังเกตเบิ่งว่าเป็นหยังตามบ้านเขาคือบ่ปลูก มันคือปลูกได้แต่กับทงไร่ทงนาเพราะว่าต้นมันใหญ่อะไม่ว่าต้นมันใหญ่ มันปลูกได้แต่กับเดินใหญ่ๆแม่จ้ะ บ่คือซุมื้อนี้ นำบ้านพันธุ์บักม่วงเตี้ยน่ะมันหลาย บ่ต้องลำบากขึ้นนะอันนี้มันต้องลำบากขึ้น มันต้นใหญ่ต้นสูงเปลืองพื้นที่บ่จักคนก็เลยบ่ปลูก แต่อันนี้ตามทงไร่ทงนาก็ยังพอมีอยู่จ้ะ แต่ว่าพันธุ์มันเคยไปหาซื้อได้บ่มี นอกจากสิเอาในมัน สาดไว้นำขี้ดินมันสิ ป่งขึ้นมาเองแม่จ้ะ คักมันบักม่วงบายโบก สิเฮ็ดบักม่วงแผ่นมื้อนี้ละ หน่วยเหลืองๆแห้งแซ่บ กินไปมีหยังก็กินไปจ้ะ อยู่เฮือนอยู่ซ่าน กินแหนมเฮามีซื้อทุกคาบหลายมันก็บ่ไหว เบ้ย <laughs> บักม่วงหน่อย มีเป็นคู่ก็กินเบิดเป็นคู่อีหลีนะ ไปละจ้ามื้อนี้ พ้อกันใหม่มื้อหน้า ได้บักม่วงกะแบ่งบักม่วง <laughs> มีหยังกะแบ่งกันกินไป เว้าก็เว้าบักม่วงอันนี้จักเขาเอิ้นว่าบักม่วงหยังกันแน่ บางคนเพิ่นก็เอิ้นบักม่วงน้อย บางคนเพิ่นก็เอิ้นบักม่วงกระซ้อ บางคนเพิ่นก็เอิ้นบักม่วงป่า จักว่าเขาเอิ้นบักม่วงหยังกันแน่ บ้านเจ้าเอิ้นหยังบอกข้อยแหน่เด้อ เม่นบอกแหน่เด้อจ้าว่าบ้านตุ๊เจ้าเอิ้นอิหยัง แต่ว่าบ้านเม่นนั่นเอิ้นว่า หมากม่วงน้อย หมากม่วงน้อย ความเป็นเอกลักษณ์ของมันคือวิธีกินมันสิบ่คือบักม่วงอย่างอื่นค่ะบักม่วงอย่างอื่นนี่เขาสิปาดแนวนี้ ปาดเปลือกออกแล้วก็จั่งกินเนื้อมัน แต่ความพิเศษของบักม่วงอันนี้ก็คือถ้าปาดเปลือกออกแล้วกินเนื้อมันคือบักม่วงอย่างอื่นน่ะ มันสิบ่แซ่บ มันสิเป็นทรงบ่มีเอกลักษณ์ นี่คันปาดแนวนี้กิน บ่ค่อยเข้าท่า แต่ถ้าปาดขวน ปาดขวนแนวสิ แล้วกินแนวสิมันสิแบบหวานอวยรวยลงไปแหมมันเป็นจั่งใด นี่มันคือเอกลักษณ์จ้า เบิ่งติล่ะนวลมันก็สิติดอยู่นำขอบ อันนี้ อ่ะใส่เขาลงไป กินเขาลงไปอุ้ยบายโบกลงไป กินเอานวลมันใส่น้ำมัน คัก ไปละจ้ามื้อนี้ฝากไว้นำแน่กับเพจครูจิราเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วงนี้พักผ่อนอยู่บ้านมีหยังก็กินไปฝากกำลังใจมาให้สำหรับทุกคนที่เบิ่งเม็ดจนจบทุกคลิปนะคะอย่างน้อยก็ได้เป็นหมู่กันมื้อนี้ลาไปส่ำนี้ก่อน ฝากไว้กับข้อคิดที่บอกว่า คนที่รอด บ่แม่นคนเก่งบ่แม่นคนที่เก่งแต่เป็นคนที่ปรับโตได้เก่งนะคะฝากไว้นำมื้อนี้ สบายดีทุกคนฝากความรักความปรารถนาดีความห่วงใยไปหาทุกผู้ทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ